สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกันลัคนากันแล้วก็ราศีกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่านดวงความรักประจำวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2566 ค่ะ ไปดูกันว่าสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวกันนั้นนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วง 2 สัปดาห์นี้นะคะ โอ้คุณได้ไพ่สีดาบค่ะ The Tower ราชินีดาบนะคะ The Wheel of Fortune แล้วก็จะเป็น Two of Cups 4ไม้เท้า King of Wands นะคะ King ไม้เท้าแล้วก็7ถ้วย ไพ่7ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Moon ค่ะ และก็ใต้สำรับของเราเป็น Nine of Cups นะคะ โอเคค่ะ ขอปรับกล้องนิดนึงเนาะ เมื่อกี้ใกล้เกินนะคะ โอเคค่ะ คือที่มองเนี่ยเพื่อนๆชาวกันคะ มีแนวโน้มว่าทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะ ความสัมพันธ์ที่หยุดพักกันไปนาน ความสัมพันธ์ที่มีรอยร้าว มีรอยแตก ดูเหมือนกับว่าเพื่อนๆชาวกันเองเนี่ย ที่เจอสถานการณ์นี้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณชิลนะ คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวาง สบายๆ จะไปต่อก็ได้ หรือจะยังไงก็ได้แล้วแต่เลย คุณรู้สึกว่าแล้วแต่เลย คุณทำใจละ คุณอยู่ตรงเนี้ย คุณเองก็ คุณและเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะยื้อกัน ประคับประคองกัน จนวันนึงรู้สึกว่า มัน ถ้ามันเหนื่อยอะ ถ้ามันเหนื่อยเนาะ ก็พักไว้แค่นี้ คุณเองก็เหมือนกันนะ ตัวของคุณเองก็เหมือนกับพักไว้แค่นี้ ตอนนี้กลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมาเยียวยาหัวใจ กลับมารักตัวเองดีกว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชีวิตคุณ ทีนี้มองว่า ด้วยสถานการณ์ความรัก เวลาที่แยกออกจากกันไปนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็ยังส่องกันอยู่นะ เขาก็ยังส่องคุณ คุณก็ยังส่องเขา เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใครที่ มองถึงความสัมพันธ์ที่ พักกันเอาไว้ก่อนแค่นี้นะ มีเกณฑ์มากๆเลยนะคะ ที่ในช่วง2สัปดาห์นี้ ที่คุณและเขานั้นจะกลับมาหวนกลับมาคืนดีกัน หวนกลับมา ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ดูเหมือนกับว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยจะกลับมาแล้วรักกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะ มันเหมือนกับคุณและเขาเนี่ย รู้ใจกันมานาน ผูกพันกันมานาน เปรียบเสมือน เหมือน ใช้ร่างกายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะหัวใจอาจจะเต้นคนละดวงแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ แต่มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนนั้น มัน ถอยออกมาแล้วก็เพื่อพักเหนื่อยแบบนี้ค่ะ แต่ในช่วง2สัปดาห์นี้นะคะ คุณและเขามีเกณฑ์มากๆเลยที่จะได้พบได้เจอกันกลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็ไปต่อกัน มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดี คือมันเหมือนกับว่าโอเคไหนๆก็ตัดสินใจที่จะกลับมารักกันต่อไปกันต่อเนี่ย มันก็ หลายๆครั้งแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ครั้งนี้มีเกณฑ์นะคะที่คุณและเขาจะตัดสินใจ มีข่าวดีการแต่งงานแล้วก็มั่นหมายกันไปเลยดีกว่า จะได้ไม่เจอปัญหาเดิมๆอีก จะได้ไม่ต้องมา คือปัญหาตรงนี้มันอาจจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เพื่อนๆเจอเหมือนกับ การหึงหวงไหม มันก็อีกหนึ่งประเด็น แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไหม ก็อีกหนึ่งประเด็น ปัญหาที่คุณและเขาต่างคนต่างมีตัวเลือกไหม นั่นก็อีกหนึ่งประเด็นเท่าที่เราดูนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อ เรา คุณและเขาเนี่ยให้โอกาสกันและกัน กลับไปรักตัวเอง กลับไปเยียวยาตัวเอง คุณเองก็พอได้แยกออกจากกันมา ต่างคนต่างก็คิดถึง ต่างคนก็ต่างห่วงหาอาทรซึ่งกันและกัน ก็เหมือนกับว่า พอเปิดโอกาสให้กันไปอะ แยกออกจากกันไป คุณมีตัวเลือกใช่ไหม คือเขามีตัวเลือกใช่ไหมอะลองไปเลือกดู แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ยังคงห่วงหาอาทร ก็ยังคงรักกัน ยังคงแบบ โหยหากันเสมอนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ใครบางคนน่ะ เหมือนกับมีความไม่ชัดเจน เช่น คบหากันมานานแล้ว แต่เขาอาจจะยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ หรือคุณเองก็อาจจะยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ การเคลียร์ตัวเองใน The Moon เนี่ยอาจจะหมายถึงเขาเองก็อาจจะยังมีอะไรที่ยังตัดไม่ขาด มีอะไรที่ยังคลุมเครืออยู่ ซึ่งคุณเองก็อาจจะเหมือนกันก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรือตัวเขาก็ได้นะคะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างหยุดพักเอาไว้ก่อน แต่ใน2สัปดาห์นี้เชื่อเถอะว่า เมื่อรู้ใจแล้วเนี่ย มันจะเกิดการเคลียร์ตัวเองนะคะ เกิดการเคลียร์ตัวเอง เกิดอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจน อาจจะมีเนี่ยค่ะในเรื่องของข่าวดีการแต่งงานแล้วก็มั่นหมายเกิดขึ้น ไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวกันอีก เห็นไหมคะ มีการจบแต่ก็มีการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ขึ้นมาใบแรกเลยเหมือนสี่ดาบ การหยุดพัก พักไว้ก่อนแค่นี้ ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว ไม่ได้จบจริง ขอให้คุณเชื่อเถอะว่าไม่ได้จบจริง ถ้าคุณยังต้องการรักนี้หวนคืนกลับมา ต้นรักต้นนี้จะ งอกเงยขึ้นมาใหม่นะคะ จะเป็นต้นรักที่สวยงามขึ้นมาใหม่ ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่นะคะ สักครู่นะคะ 8ดาบไปนี้คือโชว์ไม่ได้ ได้ไพ่10เหรียญกับไพ่8ดาบ แล้วก็ได้ไพ่10เหรียญ อุ้ย10เหรียญกับ10เหรียญ ดีเลยนะคะ แล้วก็5ดาบค่ะ ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มันเป็นพลังงานที่ดีมาก รู้สึกเหมือนจะมั่นใจมากขึ้น รู้สึกเหมือนว่าการตัดสินใจที่เร่งรีบ เร่งด่วน ที่จะกลับมาคืนดีกัน มันจะเกิดขึ้นแบบฉับพลัน มันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดนะ คือ10เหรียญเนี่ยขึ้นมา2ใบเลย บ่งบอกว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างรู้ใจแล้วก็พร้อมที่จะดูแลกัน เวลาที่ ความสัมพันธ์เนี่ย คือความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วเนี่ย พอคุณและเขานะคะ ได้รับความอิสระ แต่ว่าทำไมถึงไม่บินออกไปจากกรงนี้ล่ะ คุณและเขามีสิทธิ์ที่จะบินออกไปนะ แต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่ายังยินดี แล้วก็ยังเต็มใจที่จะอยู่ตรงเนี้ย ตรงจุดเนี้ย เวลาเปิดกรงออกมาก็ไม่บินใช่ไหม เพราะฉะนั้นเหมือนก็ต่างคนต่างรู้ใจตัวเองว่า จริงๆแล้วแท้ที่จริงแล้วคุณทั้งสองคนนั้นยังต้องการกันและกันอยู่ ไม่ได้จริงๆไม่ได้ต้องการใครเลย แต่อาจจะเหมือนกับ5ดาบเนาะ การเอาชนะ การไม่ยอมกัน ทั้งๆที่ก็รู้ใจแหละว่าขาดกันไม่ได้หรอก ถ้าขาดกันไปเนี่ยก็เปรียบเสมือน มีร่างกายแต่ไร้หัวใจอะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันเหมือนกับ เหตุการณ์ตรงนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวกันเนี่ยหลายๆครั้งแล้ว แต่ก็ไปจากกันไม่ได้สักที สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้การกลับมาคืนดีกันนะคะ บ่งบอกถึงการตัดสินใจที่แน่นอนว่าคุณและเขาจะได้ลงเอยนะคะด้วยการแต่งงาน มันสามารถที่จะไปต่อได้นะ จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่รัก แล้วก็เอื้ออาทรช่วยเหลือกันซึ่งกันตลอดมา จนบางทีมันกลายเป็นความคุ้นเคย แล้วก็กลายเป็นอะไรที่กลมกลืนจนไม่สามารถที่จะตอบตัวเองได้ว่า แท้ที่จริงแล้วคุณทั้งสองคนนั้นรักกันมากมายขนาดไหน มันอาจจะตอบไม่ได้เนาะ จนบางทีเนี่ย มันต้องเกิดเหตุการณ์การพัก การถอยออกมา หรือการจบเพื่อที่จะ ลอง ตรวจสอบความรู้สึกของคุณและเขาว่ายังต้องการกันอยู่หรือเปล่านั่นเองเนาะ ในไพ่สี่เหรียญนั้นบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ การหวงแหนซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์นี้มากๆ เมื่อได้รู้ใจตัวเองนะคะ ก็กลับมาเนาะ กลับมารักกัน เหมือนกับเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้ว ไม่ได้ต้องการที่จะสูญเสียคุณไป แล้วคุณเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะสูญเสียเขาไปเลย กลับมารักกันครั้งนี้จะรักกันมากขึ้นกว่าเดิม ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ถูกถอนรากถอนโคนออกไปแล้ว ไม่มีน้ำ ไม่มีดิน ไม่มีปุ๋ย ก็รอวันเหี่ยวเฉา ก็รอวันตาย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ยามที่คุณไม่มีกันและกันเนี่ย มันเหมือนขาดเนาะ ขาดพลังกาย ขาดพลังใจ ขาดทุกสิ่งทุกอย่างมาหล่อเลี้ยง มันเหมือนกับพอมีโอกาสก็ไม่ได้อยากที่จะไปคุยกับใคร ไม่ได้อยากที่จะไปจริงจังอะไรกับใคร มันเหมือนกับเวลามีกันและกันนะ มันคือความท้าทาย มันคือความตื่นเต้น พยายามดึงกันไว้ เข้าใจเนาะ พยายามดึงกันไว้ แต่พอปล่อยออกจากกันปุ๊บ ทำไมอื่นๆเนี่ย คนอื่นๆเนี่ยไม่ได้มี passion อะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ Temperance เปลี่ยนไปความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น มีความปรับความเข้าใจกันกลับมา เพื่อที่จะไปต่อนะคะ กลับมาเพื่อที่จะไปต่อนะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ อะไรที่จบลงไปแล้วถือว่า มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าของคุณนั่นแหละ เพิ่งได้รู้ใจกันว่า เวลาที่คุณอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย คือปาฏิหาริย์แห่งรัก จริงๆนะ ใครที่ คุณมีความหวังนะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ คุณและเขายังรักกันและกันอยู่เนี่ย เชื่อเถอะว่าไม่มีทางที่จะออกไปจากชีวิตของกันและกันได้ เลิกกันไป จบกันไป พักกันไปเนี่ย ไม่เกิน 3 เดือน ไม่เกิน 6 เดือน นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกรณีที่เขาเองก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับ จริงๆทั้งคุณและเขาว่ามีตัวเลือกนะ คุณก็อาจจะมีตัวเลือกและเขาก็อาจจะมีตัวเลือก แต่ถ้าเพื่อนๆชาวกันไม่มีตัวเลือก ถ้าเขามีตัวเลือกเนี่ย ถึงแม้ว่า คุณและเขาพักลบกันไปเนาะ หยุดเรื่องราวความสัมพันธ์กันไป แล้วเขาอาจจะไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่ แต่เชื่อเถอะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องหวนกลับมา หาคุณอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นการรู้ใจว่าเขายังต้องการคุณมากมายแค่ไหน passion นั้นยังอยู่กับคุณเต็มร้อยนะคะ ไปดูกันว่าไพ่ Oracle อยากจะไพ่ Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ชาวกันบ้าง New Love นะคะ รักครั้งใหม่กับคนเก่าไหม <laughs> นะ รักครั้งใหม่กับคนเก่าแน่นอนค่ะ ตัดกันไม่ขาดอ่ะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดแน่นอน เพราะคุณและเขานะคะ คือเนื้อคู่ค่ะ เป็นโซเมทกัน จริงๆคุณและเขาขาดกันไม่ได้หรอก เมื่อกี้เราบอกว่าการกลับมาปรับความเข้าใจกัน การกลับมารักกันครั้งนี้ บอกได้เลยนะคะว่าเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานและมั่นหมายจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตัดสินใจแล้วล่ะ แน่นอนแล้วล่ะ คบกันมาจนไม่รู้ว่ารักกันมากแค่ไหน ประเด็นเลย หรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันเหมือนกับมีการเคลียร์ตัวเอง อย่างชัดเจน แล้วก็กลายเป็นความรักครั้งใหม่ที่มันสวยงาม ระหว่างคุณกับเขานะคะ บอกได้เลยว่า 100% ว่าคุณและเขาจะได้แต่งงานกัน มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นสำหรับคู่ที่พักรบกันไป หยุดกันไปแบบนี้ค่ะ เอาเป็นว่าขอให้คุณจินตนาการความรักที่ พิเศษสุดกับเขาได้เลยนะคะ ว่าการกลับมาครั้งนี้ มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษที่ไม่เคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อน การแยกออกจากกันไปนั้นมันคือความรู้สึกที่ทำให้คุณและเขาได้รู้ใจตัวเองว่าแท้ที่จริงแล้วคุณและเขานั้นรักกันมากแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆชาวกัน โอเคนะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ ยังรอคอยกันและกันอยู่ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ